เล็งเบิ่งคู่มวยแล้วมาอีกแล้วครับ ลูกชายจอมดีเดือดเจ็ดสีครับ นักชกคนดังแห่งโลกโซเชียลครับ เฟซบุ๊กความสุขกระบือไทยครับ เรียกว่าโปรโมเตอร์ป้อนรายการต่อเนื่องเลย นัดนี้โปรโมเตอร์ก็ลงออกช่อง 7 อีกแล้วครับ กับรายการศึกมวยไทย 7 สี นัดประจำวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน 2568 ครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีครับ ผม TKL ครับ ช่องมวยไทยสไตล์เราเองครับ นัดนี้ก็สิมาให้ทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์แนวทาง คู่มวยมวยไทย 7 สีครับ ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ตามรูปแบบของตัวเองครับ ไม่ได้มานั่งอ่านฟอร์มไล่น้ำหนักส่วนสูงนะครับ ขอไล่กันที่รูปทรงเชิงชกการชกของแต่ละคนไปเลยครับ บ่ได้มาไล่ฟอร์มให้ฟังนะครับนะ อันนี้คือสิไล่วิธีการชกของนักมวยแต่ละคนเลยครับ อ่ะ ว่าแล้วก็เริ่มกันเลยครับ คู่แรกเป็นการชกกันระหว่าง บุเรงนอง ลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ พิกัด 117 ปอนด์ เจอกับ โอ้ ชื่อนี้บ่เคยได้ยิน ไนท์ฮอค ราชานนท์ครับ มาเบิ่งกันว่าไนท์ฮอคนี่เป็นไผ บุเรงนองเนี่ย ฟอร์มล่าสุดที่ไปส่องคลิปมาเนี่ย ต่อยกับเจ้ารวยชัย พ.พิมพ์ออนครับ เอาชนะน็อกมา ชนะน็อกแบบกำลังจะไปแหล่ไม่ไปแหล่แล้ว แต่ว่าได้จังหวะสวนครับ ได้จังหวะสวนเจ้ารวยชัย ตอนนั้นเรทเปิดรวยชัยเป็นต่อเลย แต่เจ้าบูเรงนองเป็นฝ่ายพลิกเอาชนะน็อกได้ในยกที่ 3 ครับ สำหรับคู่ชกไนท์ฮอค ราชานนท์ และพวกประเภทเครื่องบินรบเนี่ย จากแคมป์ราชานนท์ ต้องบอกว่าไปส่องฟอร์มคือ ชื่อเดิมคือเจ้ายอดเพชรราชานนท์ จังหวะฝีมือ IQ ดีเลยตัวนี้ บวกกับทีมราชานนท์ทำมวย ส่งมวยอย่างล่าสุด F35 เนี่ย จากฟีโน่ ชื่อเขาฟีโน่ ช.เกตเวนามวยลุ่มดอน พอมาอยู่ราชานนท์นี่ กลายเป็นมวยแข็งแรงเลย เมื่อก่อนเจ้า F35 เนี่ย หรือเจ้าฟีโน่โดนอะไรก็จะนอนอย่างเดียว พอมาอยู่ราชานนท์ เจอพี่วิชัยแต่งทรงให้เนี่ย โอ้ ต้องบอกว่าแจ๋วเลย มาสามไฟต์นี่ผิดหูผิดตาเลย เป็นคนละคนไปเลยครับ มาอยู่ราชานนท์เนี่ย ตัวนี้กันครับ ผมไปส่องมาแล้วเนี่ย เดิมๆก็เก่งอยู่แล้ว พอมาอยู่ราชานนท์ต้องดีขึ้นแน่นอน นัดนี้เจอกับมวยบู๊ บู๊เตะขาต่อยหมัดฟันศอก อย่างเจ้าบุเรงนอง ถ้าเอาไม่อยู่เนี่ย คิดว่าไปปลายเข้าร่องแข้งครับ เข้าร่องแข้ง เพราะว่าไนท์ฮอคหรือยอดเพชรนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือดี วงในมีครับ ขอแค่ไม่พลาดร่วงหล่นก่อนเนี่ยคิดว่าเข้าทางแข้งครับท้ายๆ จะชนะไปได้ครับสำหรับไนท์ฮอคราชานนท์ มาครับมาต่อกันที่ คู่ที่2 Facebook ความสุขกระบือไทยพิกัด115 ปอนด์เจอกับ เด่นพรเพชรเอกปัตตานีครับตามที่เกินไว้ครับ Facebook ลูกชายจอมดีเดือนเนี่ย โปรโมเตอร์สังเกตไปเลยโปรโมเตอร์ป้อนรายการในทุกเดือน แต่ก็ นัดนี้เพิ่มน้ำหนักขึ้นมา จาก114เป็น115มองในรูปแบบธุรกิจครับ อาจจะมีแผน สร้าง Facebook เพื่อไปเจอกับ นักชก บางแสนไฟครับเจ้าเพชรเตชินเพราะว่า เพชรเตชินเนี่ยแพ้ปูตินมาถ้าเจอ Facebook เนี่ยน่าจะเจอกันได้แล้วก็ ที่ว่าวางแผนธุรกิจเพราะอะไรเพราะว่า เป็นมวยที่มี FC ครับเขาหาทางให้ปั้นดันฟอร์มให้ทั้งคู่ไปเจอกันได้ ต้องการเรียกปลุกกระแสวงการมวยครับเนี่ย ยกง่ายๆเลยคือต้องการปลุกกระแสวงการมวยคู่นี้ถ้าได้เจอกัน Facebook กับ เจ้าเพชรเตชินหรือว่าใครก็ได้นักชกสังกัด บางแสนไว้ครับเพราะว่า เป็นนักชกที่มี FC เยอะครับ FC หลายทั้งคู่ครับต้องการปลุกกระแสวงการมวยอ่ะ มาเอาคู่มือนี่ก่อนคู่ชกมือนี่ก่อนเด่นพรเพชรเอกปัตตานี ว่ากันที่ Facebook ก่อน Facebook เนี่ย เขามากรุงเทพแรกๆเขามาช่องเจ็ดแรกๆเนี่ยโชว์สวยเลย ชนะเจ้าเจมส์ศักดิ์ก่อนนั้นก็ชนะเจ้าเหนือพยัคฆ์ กวยบางคอแหลมเลยโชว์สวยเลย แต่พอวันหลังจากชนะเจมส์ศักดิ์โปรโมเตอร์ก็จัดของหนักให้เลยเจอเจ้าอะไรล่ะอดัมทอเดชพันธ์เนี่ยโอ้ เรียกว่ากระดูกมันต่างกันครับโดนอดัมน็อกแล้วก็มาเจอชีเลียนอีกเจอแต่ตัวของแข็งๆไฟต่อมาก็จัดให้ soft ลงมาหน่อยเจอ เจ้าปูตินก็เสมอปูตินไปล่าสุดก็ชนะปูตินได้สังเกตเลยโปรโมเตอร์ป้อนทุกเดือนแล้วก็ลงช่อง7ด้วยทั้งที่มีราชดำเนินมีอ้อมน้อยมีเขาก็ไม่ให้ลงเขาให้ลงช่อง7เพราะว่าเขาต้องการดันครับเขาชอบมวยแบบนี้แหละมวยมีกระแส นัดนี้เจอเจ้าเด่นพรเพชร ก็ไปส่องฟอร์มก็ต่อยพวกเจ้าเจมส์ศักดิ์ที่ Facebook ชนะมา ก็เป็นมวยใช้ได้เลยนะครับ เด่นพรเพชรเนี่ยแต่ Facebook ไปวากลูกเซ่อซ่านะย่างมั่วซั่วเนี่ยก็มีสิทธิ์ออกทะเลได้คือกันครับ แต่ว่า คู่นี้ ผมชอบไปที่ Facebook เพราะว่าคุ้นชินสนามเพราะว่ามาชกบ่อยแล้วเด่นพรเพชรมาครั้งแรกมวยไทย7 สีบรรยากาศ ไม่เหมือนที่อื่นตื่นแน่นอน คู่นี้ออก Facebook ออกที่ความคุ้นเคยแล้วก็ เวทน้ำหนักแล้วก็แผนโปรโมเตอร์ครับเนี่ยออกที่จุดนี้ละ คู่นี้ คู่ต่อมาครับ คู่รองคู่เอกเดชภานุ ส.พงษ์อมร 112 ปอนด์พบกับเจ้าเพชรนพเดช นพเดชมวยไทย คู่นี้รุ่นพี่เจอกับรุ่นน้องฟอร์มสด รุ่นพี่ก็สดคือกันนะ รุ่นพี่สามฟอร์มหลังก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน เจ้าเดชภานุล่าสุดเนี่ย ข้ามศึกไปอัดเจ้า น.อนุวัฒน์ยิมนะ เพชรอนุวัฒน์นะ พลิกความคาดหมายเลย อัดเจ้าเพชรอนุวัฒน์กระเจิงเลย สร้างชื่อเสียงให้กับเกียรติเพชรเลยวันนั้นนะ นี่มาเจอกับเพชรนพเดชรุ่นน้องดีขึ้นมา ดีขึ้นมาล่าสุดชนะเพชรประภาพรแบบพลิกความคาดหมายเลย แต่มาสังเกตเบิ่ง สังเกตครับ สังเกตที่น้ำหนักที่เวทครับ เจ้าเดชภานุเนี่ยจะทรงเดียวกัน เจ้าเดชภานุเนี่ยยืนระยะที่เวท 112 114 112 ชกเวทนี้มาตลอด แต่เจ้าเพชรนพเดชเนี่ย จาก 104 106 มา 108 ล่าสุดต่อยเพชรประภาพร 111 ไฟต์นี้มา 112 คู่นี้ผมทรงเดียวกัน ผมออกไปที่อ่านไปที่เวทแรงปะทะครับ เวทแรงปะทะ เจ้าเดชภานุชกเวทนี้มาตลอดสม่ำเสมอ เจ้านพเดชเนี่ยเพิ่งจะมาเวทนี้ คิดว่าแรงปะทะสู้รุ่นพี่ไม่ได้ เพราะว่าทรงเดียวกัน ทรงเดียวกัน ทางมวยเหมือนกัน รูปร่างสูงยาวเหมือนกัน รุ่นพี่การผ่านมวยดีกว่าอยู่แล้ว คู่นี้อ่านไปที่เวทครับ จะมั่นคงกว่าเจ้าเดชภานุครับ ชอบออกไปที่เดชภานุครับ คู่ต่อมาครับ คู่เอกครับ คู่เอกต่างศึกต่างสายอีกแล้ว มาให้แก้มืออีกแล้ว เพชรยินดีเกียรติเพชรเจอกันอีกแล้ว สถิติมันข่มกันอยู่ ถึงแม้ว่าล่าสุดเจ้าเพชรศิลาจะชนะเพชรสมานมา แต่ก็ยังไงล่ะ 70-20 70-30 นะสถิติ ถ้าเทียบ 100% นะ สถิติมันข่มกันอยู่ <coughs> และอีกอย่างมวยเพชรยินดี ไม่เคยชกเวลานี้ครับ ใครมาเจอเกียรติเพชรนี่ ชกช่อง 7 นี่บอกเลยว่าผ่านยากครับ วันนี้พันศักดิ์ ว.วันทวี ล่าสุดโชว์ฟอร์มเก๋าต้อนเจ้าสิทธิศักดิ์ออกทะเลอ่าวไทยเลย เจอกับเพชรน้ำหนึ่ง ต.สุรัตน์ เพชรน้ำหนึ่ง ต.สุรัตน์ ครบเครื่อง บู๊หมัดเท้าเข่าศอก คู่นี้ผมว่าบ้านใครบ้านมัน ถ้าไปชกที่เพชรยินดีที่ราชดำเนินที่รังสิตนี่ ผมก็ออกเพชรน้ำหนึ่งคู่นี้ แต่ชกช่อง 7 เนี่ย พิกัด 128 ปอนด์ ออกไปที่พันศักดิ์ครับ ออกที่สภาพแวดล้อม สภาพอากาศ สภาพเวที แล้วก็การฟื้นตัวของร่างกาย คนหนึ่งชกอยู่กลางวันตลอด อีกคนหนึ่งชก 3 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนู่น มาเจอชกกลางวันเนี่ยปรับสภาพไม่ทันครับ ร่างกาย กินที่ร่างกายครับ กินที่ร่างกาย มวยมีหลายปัจจัยครับ ไม่ใช่ว่า จะมองว่าทรงดีทรงแบบนั้นแบบนี้ ต้องประกอบปัจจัยหลายอย่างครับ สภาพร่างกายด้วย คู่นี้อ่านที่สภาพร่างกายความคุ้นชินครับ ไปที่พันศักดิ์ครับ สรุปครับ สรุปเลย 3 ดาว ชอบมาก เจ้าเดชภานุครับ รุ่นพี่กระดูกดี แล้วก็ชกเวทนี้อยู่ประจำรุ่นน้องขึ้นมาใหม่ โดดเวทมาตลอด104 106 108ไฟนี้มา100ไฟก่อน111ไฟนี้มา112กินกันที่เวทครับ2 ดาว เอาไปที่ Facebook ครับ Facebook กินบอกก่อนแล้วว่าคู่ Facebook เนี่ย แผนสร้างแผนดันไปเจอบางแสนไฟครับ แผนเรียก FC นี่คู่นี้ออกไปที่ Facebook ใหญ่ยาว ร่างกายไม่ต้องห่วงครับ อยู่ที่รูปเกมการชกตัวนี้ ดาวเดียว ออกไปที่พันศักดิ์ครับ กินที่สภาพความคุ้นชิน แล้วก็วัดดวงคู่แรกไนท์ฮอกราชานนท์หรือว่ายอดเพชรราชานนท์ครับ ก็สำหรับทัศนวิจารณ์อาทิตย์นี้ก็มีประมาณนี้ครับไม่รักไม่ชอบ เห็นต่างก็สวนนะครับ ตามใจตัวเองดีที่สุดครับ ของเล่นตามใจตัวเองดีที่สุดจะได้ไม่มาโทษทีหลัง ถ้าเสียด้วยตัวเองเนี่ยมันภูมิใจนะ แต่ถ้าคนอื่นพาเสียเนี่ยมันคิดโอ้นอนไม่หลับ ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆครับ ฟังผมไว้เป็นแนวทางนะครับ ถ้าชอบเหมือนกันไม่ค่อยจัดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีมาฝากแค่นี้ครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ ขอให้เป็นเหมือนที่ออกทัศนะไปครับผม